ผู้เจ้าข้า ดึงสีดิเลกดึง
โอ๊ย โอ๊ย
ดึง
ตีให้สลบ ให้รักผัวมากกว่าพ่อ เฮ้ยมาอยู่นี่มาอยู่นี่ เออผมคิดได้ยังไงวะชีวิตไม่น่าเป็นเจ้า เออ ให้รักผัวมากกว่าพ่อเฮ้ยไปไม่ต้องห่วงทางนี้อ่ะไปไปพาน้องไปปฐมพยาบาล อ่ะ จริงๆเลย แม่เก่งตั้งแต่หัวค่ำแล้ว เก่งมากเลยเหรอฮะ เก่งจริงๆเฮ้ยแต่ว่ามันหลับมันหล่อว่ะ เอาไงดี ต้องแก้แค้น คนอย่างมึงเนี่ย มันต้องเจอตบด้วยปลายจมูก ถึงคิวกูบ้างแล้ว กูเป็นนางร้ายกูไม่เคยได้หอมแก้มศรราม กูเป็นโจ๊กแล้วกูได้หอม จะหอมให้หนำใจเลย เอ้า มึงมายืนหน้าหล่ออยู่ได้
ไอ้นี่พูดดีเว้ย
นั่นใครนะลูกกอก
สีที่เหล็กลูกกู
สิ่งที่แรกอ่ะ
สีเหล็ก
มึงอยากเห็นไหม
อยากเห็นปะ พูดสิ
อยากเห็น
อยากเห็น
อุดจมูกมันเหม็นปากมึงอะ
เสียงหล่อซะด้วย
เอาวะ มาพวกแกอยากเห็นฉันหอมแก้มศรรามเต็มเต็มตาไหม ขอเสียงตบมือหน่อย
ทำไมวะคนที่นี่ก็ชอบดูของแปลกเลย
เป็นไง เขาลุ้นเขาลุ้นกับกู
เอาดิ
เนี่ยเดี๋ยวกูหอมแก้มเผื่อคนดูเขา เอาแล้วนะใช่ไง
ใช่ เอาดิ
เอาเลยใช่ไหม
อยากเห็น
อืม เอาละ
ลีลาที่จะตีหนึ่งอยู่แล้ว
สุดยอด
มึงแน่จริงเปล่า
ทำไมวะ
ถ้าแน่จริงจูบปากเลย
เฮ้ย
มึงกล้าเปล่า
เบลมึงมึงท้าใครอ่ะ
กูท้ามึงแน่ๆ
ท้ากูเหรอ
เออ
มึงคิดว่ากูจะไม่กล้าเหรอฮะเบล
มึงไม่กล้าหรอกกูรู้
เฮ้ยกูมึงต้องดูให้เห็นเต็มตาเอาวะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหแทบซุป เออเธอเธอ เธอ แหมจูจุ๊บกันหน่อยสิ เธอ เธอ
มึงยังไม่รู้ตัวว่าเขารังเกียจอ่ะ
เธอ
จิบหายก่อหัว
เธอ นี่
ฮะ
ตายซะมั้งน่ะ
ตายเพราะปากมึงเนี่ยเนี่ย
เธออีกเที่ยวดิวะ มันไส้วะหืม เอาวะสะใจ สะใจจริงเว้ย ไปก่อนนะเธอ เดี๋ยวตื่นมาคงคิดถึงแล้วแย่แหละ อันนั้นใครนะ
โอ้ยก็มึงด้วยนะ
สีที่เอกลูกพ่อ ฟังคำสั่งปฏิบัติตามห้ามคัดค้าน เขาสั่งเราทำตาม
องค์สิงห์เพชรรู้สึกตัวขึ้นมาอีกครั้งครับท่านผู้ชม
ถือเชือกได้แต่อย่าให้ถือฉาบนะ ที่หายจะทำล่วงเวที
มีคนใจร้าย อีใจดำ อีเมียใจยักษ์ไม่รักผัว คิดได้ยังไงมึงรักพ่อมากกว่ารักผัว อีดวงพร มึงอย่าอยู่เลย ไอ้บาทท้วน
สีดิเอก รับได้เก้า
ดึง
ดึง
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยยอมก่อน
ไม่
ไอ้บาท
เอาไง
กูเอง
ราชบุตรสิงห์เพชร
ยอม กูบอกให้ยอมไง
ดึงอะไรของมึงเนี่ย
ก็วางอยู่ดีๆนะน่ะ
วางอยู่ดีๆมันจะ เกี่ยวคอกูได้ยังไงวะ
อืม เป็นใครเนี่ย
ไอ้มึงจำกูไม่ได้เหรอ
เป็นตัวอะไรอ่ะ
เสด็จพ่อ
กูเป็นเจ้าฉากแรกไง
เจ้าฉากแรก
เออ
แล้วมาออกทีอ่ะ
ฉากสุดท้ายเลย
โอ้ให้ลูกชายกูเล่นดีกว่า มึงนี่น่าจดจำที่สุดแล้ว
เสด็จพ่อ
สิงห์เพชร
ช่วยกระหม่อมฉันด้วยพะยะค่ะกระหม่อมฉันถูกลอบทำร้าย ที่บาทท้วน มันทำร้ายกระหม่อมฉันมันไม่ยอมปล่อยกระหม่อมฉันนะพะยะค่ะยอมสิวะ
สิงห์เพชร
บอกให้ยอมไง
มันคงถึงเวลาเลย ที่เจ้าจะต้องรู้ความจริงสักที
มึงจะไปกลัวทำไม
และก็หยุดปาก เรียกเราว่าพ่อได้แล้วเพราะความจริงแล้ว เราไม่ใช่พ่อของเจ้า แต่พ่อที่แท้จริงของเจ้า นั่นก็เคยคุณพลผาภูมิยังไงเล่า
คุณพลผาภูมิไม่จริงไม่ยะค่ะ ไอ้ครู ไอ้ผาภูมิ ไม่ใช่พ่อกระหม่อมฉันเสด็จพ่อไงไม่ยะค่ะเป็นพ่อกระหม่อมฉัน
ไม่จริงอย่างนั้นเหรอสิงห์เพชร
ช่วยลูกด้วยไม่ยะค่ะเสด็จพ่อ
เจ้าสำคัญตัวเองผิดไปแล้ว เจ้าสองคนพ่อลูก ก็ไม่ต่างอะไรกับจิ้งหรีดที่อยู่ในกะลา
เสด็จพ่อ
ที่ถูกเราปั่นหวยฆ่ากันเอง บัดเดี๋ยวนี้ เจ้าสิ้นประโยชน์สำหรับเราอีกต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าคืนยังอยู่ในราชวงศ์
เสด็จพ่อ
ก็จะพาให้ราชวงศ์ของเราล่มจมเที่ยวเปล่าทหารทุกคนจงฟัง
ทำไมล่ะ
นับแต่นี้เป็นต้นไป
ไม่จริงเป็นไปไม่ได้
กูขอถอดฐานันดรศักดิ์ของสิงห์เพชร
อย่าไม่อยากเสด็จพ่อ
ให้เป็นไพร่สามัญชนคนธรรมดา
กระหม่อมฉันเป็นลูกเสด็จพ่อไงไม่อยาก
หากใครรับเลี้ยงและดูแล มันผู้นั้น จะต้องโทษประหารชีวิต อยากจะให้พ่อช่วยมากนะใช่ไหมลูก
ช่วยลูกด้วยไม่อยากค่ะ
สีดีเล็ก
รับคำสั่ง
ดึงดึง
เสด็จพ่อโอ๊ย เสด็จพ่อ
ดึง
บอกให้หย่อนไง
ไม่ต้องกลัว กู
หย่อน
กูเป็นพ่อมึง ไม่ต้องกลัว
จะหย่อนไม่หย่อน บอกให้หย่อน
ดึง ไอ้เหี้ยจะร้องไห้แล้ว
หย่อน
ไม่ต้องย้อนกูพ่อมึงตีนี่เล็กดึง เฮ้ย
โอ้โห เห็นตูดขาวแง่เลย
ไม่เป็นไร
ไปเดี๋ยวกูดึงเองตามคอเบ้าแล้ว เดี๋ยวพ่อจัดการให้ลูก
พระบาท
หย่อนสิวะ
ไม่หย่อน
บอกให้หย่อนไง
มึงทำลูกกูร้องไห้ กูไม่หย่อนให้มึงหรอก
ไอ้หมื่น
อะไร
ทำไมมึงมาช่วยกู
ไม่ช่วยหรอก
ฮะทำไม กูเตะ
เตะดิ เตะที่ก็เตะ
บอกให้กู
ไหนเอาตีนมาล้วงคอไหนแถบนี้ดิ
บอก
เอาเอาคอไป
ฮะ ฮะทำไม ฮะ ฮะฮะฮะทำไมทำไม ทำไมทำไมไม่ทำไมไม่ช่วยฮะทำไมเป็นไรฮะทำไมไม่ไปช่วยให้มาช่วยก็ไม่ช่วยฮะมันเป็นยังไงฮะ ยังไงฮะฮะ
โอ้ย
อะไรอ่ะ
เขาตีกูจะตายอยู่แล้วเนี่ย
กูนั่งดูความสำเร็จของลูกกู
สำเร็จตรงไหนเนี่ย
ไม่ได้รางวัลน่ะ มึงก็ชวนกูคุยครับ มึงภูมิมึงภูมิใจพอใจ อ่ะช่วยไปเก็บไป สวัสดีก่อนสวัสดีสวัสดีขอบคุณก่อนเขาให้ตังค์มึงเนี่ยขอบคุณก่อน แหมจริงๆมึงไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวสิงห์เพชรใจเย็นนะ
นี่มันอะไรกัน
ใจเย็นใจเย็น
นี่มันเรื่องอะไรกัน
คือ ทั้งหมดเนี่ยมันมี
ที่เสด็จพ่อแสงไตรภพพูดมามันหมายความว่ายังไง
มันมีที่มาแล้วก็ที่ไป คือถ้าเราความจริงให้ฟังเนี่ย สิงห์เพชรจะรับความจริงได้ไหมล่ะ
มาเรื่องอะไรกันพี่ พี่บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ
อืม พี่จะเล่าให้ฟังนะ สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อครั้งที่มหาการนคร ได้ทำศึกกับเชตวัน มหาการนครเนี่ยนำทัพโดยองค์กษัตริย์แสงไตรภพ ส่วนเชตวันเนี่ยมีแม่ทัพฝีมือดีผู้หนึ่งได้ออกมารับศึกเข้าไว้ แต่ไม่สามารถ ที่จะต้านทัพของมหาการได้ ก็เพราะว่าแม่ทัพฝีมือดีผู้นั้นน่ะ มือขวาถือดาบแต่มือซ้ายเนี่ยอุ้มลูกชายตัวเองไว้แนบอก เอาลูกออกมาทำศึกทำสงครามด้วยก็ไม่สามารถที่จะสู้ได้ กระต่างล่าถอยหนีไป แต่แม่ทัพฝีมือดีผู้นั้นน่ะ ได้ฉุกคิดขึ้นมาได้ ถ้าเกิดว่าพาลูกตัวเองไปด้วยเนี่ย ก็มีแต่จะตายทั้งพ่อทั้งลูก ก็เลยตัดสินใจ เอาลูกตัวเองเนี่ยยัดไว้ในโพรงไม้ หลังจากนั้นไม่ทันจะได้หนี องค์แสงไตรภพก็ได้ตามมาล้อมเข้าไว้ และก็บังคับให้แม่ทัพฝีมือดีผู้นั้นเนี่ย มาเป็นครูฝึกทหาร อยู่ที่มหาการนคร หลังจากที่จะเดินทัพกลับแผ่นดิน ก็ได้ยินเสียงเด็กร้อง ไอเด็กคนนั้นเนี่ยมันร้องอยู่ในโพรงไม้ องค์แสงไตรภพเห็น เกิดชอบ เอามาอุปโลกเป็นราชโอรสของตนเอง ถ้าครบยี่สิบปีเมื่อไหร่ ก็จะให้ตัดหัวแม่ทัพฝีมือดีผู้นั้น ซึ่งเป็นพ่อของไอ้เด็กคนที่อยู่ในโพรงไม้ แล้วสิงห์เพชรรู้ไหม ว่าแม่ทัพฝีมือดีผู้นั้นเป็นใคร
เป็นใครนะพี่
ขุนพลผาภูมิไง หรือท่านราชครูผาภูมิที่สิงห์เพชรได้สั่งฆ่าไปนะ แล้วรู้ไหม ว่าไอ้เด็กที่อยู่ในโพรงไม้ มันเป็นใคร
มันเป็นใครพี่
ไอเด็กที่อยู่ในโพรงไม้มันไม่ใช่ใครหรอก มันก็คือเจ้านั่นแหละ สิงห์เพชร เจ้ามันเคยลูกทรพี ไอ้ทรพีลูกพ่อ
มาเข้าเรื่องตอนนี้
สิพี่ขอโทษ
ขอบใจมาก
เจ้าสิ่งเอ้ยสิ่งเพชร พอรู้เหตุความจริง เราชั่วไปแล้ว ทุกสิ่ง ด้วยความหยิ่ง ยโส เคยทำกับพ่อ แสนแย่ คิดแล้วคงแก้ ไม่ทัน คง ตกนรก โลกัน ไม่มีวัน ได้โผล่ ขอลาพี่น้องคืนนี้ จบเรื่องทรพีร่มโพ
ขอบคุณเสียงปรบมือพี่น้องมอบให้กับพี่พวกเราอีกครั้งหนึ่งครับ